สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ๆ FC ครับ วันนี้น้องถุงเงินก็นอนให้ล้างทำความสะอาดอาบน้ำนะครับผม อาบน้ำตอนเช้านะครับผม อาบน้ำตอนเช้าดูนอนแบบสบายใจเลยนะครับ นอนแบบสบายใจเลย โอ้ย ล้างขัดด้วยเด้อ ขัดตัวด้วย เอา ค่อย นอนขัดตัว ทำความสะอาด แต่งตัวหล่อๆ ด้วย หนาวไหมถุงเงิน หนาวบ่ หนาวบ่เนี่ย โอ้ย นอนกินน้ำ ย่างโก้เลยวะ นั่งกินนอนกิน ขัดง่า เออ ขัดง่าขาวๆ เนี่ย โอ้ งายาวไวแท้งาเนี่ย เอา
เอานี่
เออ ไอ้ปาง เก็บแฟบเก็บขยะนี่ สะเต็มพื้นที่เพิ่นเลย เก็บแฟบแฮง เก็บขยะด้วย พรานวิทย์ก็ได้มาช่วยคุณตานะครับผม เก็บต้อมใส่กันเลย โอ้ นอนอาบน้ำรอแท้ นอนอาบน้ำรอแท้ คนรอ โอ้ ปานวิทย์ขัดง่าอย่างดี โอ้ ขัดง่าขาวจั๊วะเลย <coughs> ขัดหล่อมากเลย ขัดงาขาวจั๊วะเลย นอนให้พรานวิทย์ขัดตัว แต่คุณตาก็ยังต้องอยู่ข้างๆ นะครับ ต้องอยู่ใกล้ๆ ขัดในหูน้ำ เอา อาบน้ำแต่เช้าเลยครับวันนี้ สุดหล่อ ไม่ค่อยหนาวนะครับ วันนี้ไม่ค่อยหนาว อากาศกำลังพอดีนะครับวันนี้ อาวิทย์ก็ได้เอาออกมาอาบน้ำแต่เช้าเลย มาขัดตัว ขัดหล่อหน่อย เสี่ยง เสี่ยง อันนี้มาเก็บออกไป เอาลูก ขัดหน่อย ไม่ได้ขัดหลายวันแล้ว ไม่ได้ขัดหลายมื้อแล้ว โอ้ย ดำเมี่ยมเลยนะ ตัวดำเลย ดำอ้วน อ้วน อ้วนดำ เอา นิ่งก่อน ขัดดีๆ ขัดดีๆ เออ ขัดดีๆ หน่อย เออ เอา พี่วิทย์เอามาตรงนี้ดีกว่า แกะของเขา เอาแล้ว เอา เอา ถอย วันนี้ควาญวิทย์ขัดอย่างดีเลย ถอยลูก
เดี๋ยวนะ หมุน หมุนมา หมุน หมุนมา มา เอานี่ เอา
<coughs> ตัวอ้วนกลมเลยนะ นะ ตอนเช้าได้นี่ นะ ตอนเช้าได้นี่ โอ้ เบียนถอย ถอยมา มาลงมา เดินมา ของแล้ว โอ้ ขัดซะดำเลยอันนี้ ขัดหล่อเลย ขัดหล่อเลย ขัดตัวซะหล่อเลย กินอย่างอีก เอา หันหน้ามา หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาโชว์ความหล่อหน่อยลูก
มา มา มาพี่
โอเค เอ้า สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ FC แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยวิทย์อัด สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยๆ แล้ว สวยๆ ครับ สวัสดีครับ แม่แม่ FC ครับ เช้านี้พาน้องถุงเงินมาทักทายแต่เช้าเลยนะครับ มาทักทายกันแต่เช้าเลย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ โอ้ จะขึ้นรถไปไหนนี่ จะขึ้นรถไปไหนนี่ อยากจะขึ้นรถอีกแล้ว อยากจะขึ้นรถไปเที่ยวอีกแล้ว ถุงเงินนี่ จะไปเที่ยวไหน ถอยมา มาลูกมา มา อยากจะขึ้นรถไปเที่ยวไหนเนาะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงเงินของเราด้วยครับ ครับผม สวัสดีครับผม